โหย ทำไมเราต้องมาที่โรงเรียนนี้ตอนกลางคืนด้วยล่ะเนี่ย เธอไม่รู้หรอว่าโรงเรียนเราน่ากลัวขนาดไหนอะ
ก็ทำไงได้เราก็เธอลืมการบ้านไว้ไม่ใช่หรือไงเล่า
โอ้ลืมการบ้านไว้ ลืมทุกอย่างไว้หมดเลยอะฉันมัวแต่ห่วงเล่นนะดิ ขอบคุณมากนะที่รอบนี้เธอมาเป็นเพื่อนฉันน่ะ
ไม่ใช่ฉันคนเดียวหรอกนะ นู่น
อ้าว สวัสดีครับบอส
ไอ้หน้าแก่
แทนแทนแทน
<chuckles>
รอบนี้เรารู้แหละว่าบอสไม่กลัวผี แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าไปที่โรงเรียนกันน่ะ เราก็ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันในเกม Blockman Go Adventures นั่นเองค่ะ วู้ฮู้ สำหรับเกม Blockman Go Adventures นี้นะคะ เป็นเกม Sandbox ออนไลน์ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะคะ ที่มีมินิเกมหลากหลายมากๆเลยนะคะ ซึ่งพวกเราหรือว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถสัมผัสประสบการณ์เกมที่ครอบคลุมในประเภทต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น โมบา ทุกคนต้องเคยเล่นอย่างแน่นอน แล้วก็มีเกมจำลองสถานการณ์นะคะ อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นเกมยิงปืน เกมแบบสยองขวัญและมินิเกมน่าสนุกต่างๆ อีกมากมายเลยทีเดียว แต่ว่ารอบนี้เนี่ย Jubjang ก็เลือก map เกมสยองขวัญมาให้ทุกคนได้เล่นกันนะคะ แล้วต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมาย ใครที่มีจินตนาการดีๆนะคะ แนะนำให้มาเล่นเกมนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเกม sandbox ด้วยเนาะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็เราเข้าไปโรงเรียนกันดีกว่า มานี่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 
แต่เธอไม่เห็นสายตาของฉันหรอก
อุ้ย
อุ๊ย chapter one เอ๊ะ
อุ้ย เขาเรียกไปกินข้าว
เฮ้ย โรงเรียนนี้ข้างนอกฟ้าสีแดงเลยอะ แต่ว่าฉันเจอกุญแจตรงข้างหน้านี้ ฉันเก็บกุญแจมาก่อนแล้วกัน
เอาดิ
เฮ้ยอันนี้เหมือน
อ้อกุญแจห้องเรียน
พระอาทิตย์จะตกหรือเปล่า
โอ้แต่ท้องฟ้าเป็นสีแดงเลยอะ เดี๋ยวฉันไปเอาการบ้านก่อนนะทุกคน
เออ ไปหาให้เจอนะ เอ๊ะ โต๊ะเรียนเราอยู่ข้างหน้าสุดไม่ใช่เหรอพี่แจง
อ๋อ
แต่เหมือนกับว่ามันจะไม่มีหนังสือพี่เลยนะ
เอ้า
มันไม่มีเก๊ะเลยดีกว่า
หรือว่า อ๋อ ฉันจำได้แล้ว
อะไร
ตอนเย็นของวันนี้ แม่ฉันมารับ แล้วฉันก็ลืมเอากระเป๋าไว้ในรถของแม่
กำ แล้วอย่างนี้ทำไงอะ
ก็ต้องหาทางออกไง
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วเรามาโรงเรียนทำพร
โรงเรียนเราก็อยู่กันทุกวัน
เออืป้าป้าป้า
อ
ไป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 
ไม่เราไม่เอากุญแจไปด้วยเหรอ
เอามาแล้ว
เอามาดิพี่
นี่เราต้องเอากุญแจเพื่อมาหาทางออกตรงนี้
อ๋อ มันคือมันของใครของมันนะเนี่ย
ใช่
ใช
คือฉันจะบอกว่าโรงเรียนตอนกลางคืนเนี่ย
่ น่ากลัว
เฮ้ย
สยดสยอง อะไร
อะไร
เฮ้ย ดูฝั่งนู้นดิ
อะไร ไหน
มีห้องนึงไฟกระพริบ
เออจริงด้วยอ่ะ
เออ
คิดมากไฟเขาเสียแหละ
ไฟเสีย
อืม ต้องคิดอะไรเยอะ
เขาเล่นไฟเทคอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า
มาตรงนี้นี่
อะไรพี่แจง
อยู่ดีๆประตูห้องน้ำมันก็เปิดเองอ่ะ ตกใจหมด เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ฉันเจอเทียนมาเก็บเทียนเร็ว
มีเทียน
เฮ้ยมันเปิดประตูเอง
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เทียนสีแดง
แล้วไปเปิดทำไมล่ะ
อ๋อ อ๋อ มันไปโดนเองใช่ไหม
ใช่ ตกใจหมด
อืมรายละเอียดของโรงเรียนเรานี่หลอนสุดๆไปเลยนะ
ดูห้องนี้สิ
ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือแม้กระทั่ง ชักโครกหรืออีกทั้งป้ายประกาศเนี่ยก็เหมือนจริงสุดๆไปเลยพี่แจง
ใช่ ทุกอย่างบรรยากาศแบบโรงเรียนแท้ๆเลยอะ ห้องน้ำดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ
ใช่สิ
อืม
มันต้องเป็นโรงเรียนแท้ๆนี่แหละ
เอาตรงนี้ไหม
เฮ้ยประตูมันปิดเอง
นี่มันล็อกอยู่อ่ะ งั้นเราออกไปตรงโถงอีกฝั่งหนึ่งกันไหม
ปาปาปาเนี่ยฉันเดินอยู่ ลองดูประตูอื่นๆแล้วกันว่ามันสามารถเปิดเข้าไปได้ไหม
เฮ้ย
มีคนขอความช่วยเหลือด้วยพี่แจง
ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้
ฮะ
ไม่ใช่สิ มันเขียนว่า hello
แฮ
เฮ้ย
โอ้โหยแต่ถ้าเรา
ประตูห้องนี้เปิดได้อ่ะ
หลบอีกนิดนึงมันอ่านว่า help
เขาบอกว่า b เท่ากับแปดลบหนึ่งฉันว่านะมันต้องเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างแน่เลยเชื่อปะ
อืม แต่ฉันจะบอกว่าความสมจริงของเกมเนี้ยคืออะไรรู้ปะ
อะไรอ่ะ
เวลาเราวิ่งอ่ะ เราเหนื่อยด้วยนะ ฉะนั้นฉันจะ
ใช่
อืมใช่ใช่
เดิน
ห้องนี้เปิดได้ไหม อุ้ย
อ้า
แต่
บ้าคิดไปเอง
อืม ตอนนี้มีคอมของคุณครูด้วยนี่มันห้องพักครูนี่
เฮ้ยแล้วเขาเปิดแอร์ยี่สิบหกองศาด้วยนะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย จะบอก
ห้องอะไรอ่ะ
ฉันเจออีกแล้วอะ
ตอนนี้มันเป็นวัน
C เท่ากับเก้า
C เท่ากับเก้า
เฮ้ย แต่มันมีผ้าคลุมปิดไว้หรือเปล่า
B
เฮ้ย
อะไรอะ
คุณยายฟันหลอ
อ๋อ C เท่ากับเก้าลบสอง
ขนลุกไปหมดแล้ว
ไม่ แกอย่าคิดมากดิ มันไม่มีอะไรหรอก คนที่โผล่มาตรงเมื่อกี้เนี่ย อาจจะเป็นแบบ
พาโลงเหรอ
ใครสักคนเออ พานลงมาแอบดูเราหรือเปล่า
แต่ฉันไม่เห็นใครเลยนะ นอกจากเสียงฟ้าผ่า
แต่ อย่าพึ่งนะ
อะไร
เราลองมาดูตรงหน้าต่างดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอะไรอะไร
D เท่ากับเก้าลบหนึ่ง ขาดไปแค่ A ตัวเดียวเท่านั้นตอนเนี้ย
B เท่ากับแปดบอสบอส
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
บอสเดินนำหน่อยดิ
เฮ้ย
Help มันไม่ใช่คำว่า hello แต่มันคือคำว่า help
เอ้า
มันคือคำว่า hello
Hell ที่แปลว่านรกอะ Hell เฮ้ย เปิดตรงนี้ได้ป่ะ หนูมีกุญแจเด้อ อ๋อ
เฮ้ยมันถูกล็อก
ล็อกปะ
ล็อก
ประตูถูกล็อกต้องไปเอากุญแจก่อนอีก
พี่แจงโรงเรียนนี้มันบ้าอะไรกันเนี่ย
ฮะ
A เท่ากับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกเจ็ดเจ็ดแปด
นี่นี่นี่ มันมีที่กดตรงนี้ เอาดิเอาดิ
กดเลยแกหกเจ็ดเจ็ดแปด
หก เจ็ด เจ็ด แปด เฮ้ย เปิดได้แล้ว
โอ้ ทำไมประตูมันไปใส่น้ำมันหน่อยเหรอ เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ
เข้าไปเลยเธ
มันดู
้นี่มัน
อ
แปลกๆนะ
ตุ๊กตานี่ ทำไมห้องประชุมเราตอนกลางคืนมันถึงหลอนขนาดเนี้ย แก มันมีการ์ดตกอยู่อ่ะ
<laughs> พี่แจงมันขยับ
อะไรขยับ
ตุ๊กตาดิเมื่อกี้มันขยับ
เฮ้ยเขาบอกว่าเมื่อสัตว์ประหลาดหลับอยู่ Quiet
เฮ้ย
อย่าปลุกมัน อย่าปลุกมัน แกตรงนี้มันมีเหมือนที่ให้ใช้เทียนด้วยว่ะ
แล้วแกจะยังไปเล่นอุ้ยฉันไม่คิดว่าโรงเรียนของเราตอนกลางคืนมันจะได้หลอนขนาดนี้นะเนี่ย
ไม่เราต้องมาเอากุญแจเอ้ยมีกระดาษอีกอันนึง ฉันจะไปเอาเทียนแล้วไปที่นั่น
หรือว่าเทียนที่เราเอามาจากห้องน้ำจะต้องวางไว้ตรงนี้
อย่าพึ่ง นะ แล้วมันมีเทียนขาดไปหนึ่งอัน
นี่ไงเทียน
เทียนของฉันแน่เลยอ่ะ
วางดูไหม
เอาวางแล้ว
เฮ้
จุดได้จุดได้
เฮ้ยจุดได้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดหมดแล้ว
เออพี่แจง
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
ไม่รู้อะวงแหวนนี้เอารู้แล้
น่าจะมีโดนเล่นแร่แปรธาตุ
ว
ประตูหีบเปิดออกปางมาเก็บ
เออ
อุ้ยทำไมตุ๊กตาตาแดงแจ๋เลยอะ
เลย
แกฉันจะบอกว่าแม่ฉันน่ะเล่าให้ฟังว่าถ้าเจออะไรที่มันตาแดงให้เล่นใส่มัน
แกอันนี้คือประตูเปิดบันไดฉันว่าเราไปกันเถอะ
ปะปะ
สาม สอง หนึ่ง
ไป
วิ่ง
รอด้วยรอด้วยฉันวิ่งแล้วฉันวิ่งแล้วไปแล้วจ้าว้าย
ข้างหน้ามีตุ๊กตายักษ์
มันหลับอยู่มันหลับอยู่
จะย่องเดิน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 
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ยขนลุก
เต็มเลย
แล้วตุ๊กแก
อ่ะ
ดิ
ที่ไหนมาเนี่ย เอ้า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตุ๊กแก
มันมีตุ๊กตาเด็กอยู่ข้างหน้า
เปิดดิพี่แจงเปิด
เปิดแล้วเปิดแล้วฉันเปิดแล้ว
เออพี่แจงเปิดเบาๆเบาๆกว่านั้น
ไม่รู้แล้วฉันไปแล้วค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาอย่าเสียงดัง
ไม่ได้เสียงดัง
เราลงมาถึงชั้นล่างแล้วตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นประตูทางออกอะไร
กลัวเอาไงฉันว่าเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งของโถงทางเดินดูนะ
ทำไมตอนที่เราเข้าโรงเรียนนี้มาเหมือนประตูมันก็ไม่ได้ถูกล็อกนะเราก็เข้ามาได้แต่ทำไมเราเข้ามาแล้วมันถึงล็อกอะตอนแรก
มันมืดแล้วคุณลุงพาโลก็มาปิดไง
อ๋อ ตอนแรกเราเข้ามาฟ้ามันยังสว่างเบาๆอยู่
เฮ้ยประตูมันล็อก
ล็อก
ตอนที่เราเข้า
พี่แจง
เฮ้ย
เออ
ไมเคิล
เอาไงฮัลโหลคุณลุงพาโลง
มันคือภาพสะท้อนจากไฟฉายหรือเปล่า
ไม่หนูว่าคุณลุงพาโลงหรือเปล่า
ประตูล็อกหมดเลยอะ
ไม่คุณลุงพาลงคือพี่
ไม่ก็พี่เป็นเด็กฝึกงานไม่ใช่ไง
ตอนที่พี่มาสมัครกับแก
แต่อุ้ย
แกไม่ขายาวนะ
ตัวเขา
อย่า
<laughs>
พี่แจงเกือบตายอะเมื่อกี้ตกใจคุณลุงมาเท่เออจะเป็นลมห่วย
โอ้ย แล้วมันมีสีขาวๆ
เออบอสบอส
เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เดินไป
บอสครับบอสเข้าไปเก็บให้ก่อนบอสเข้าไปเก็บให้ก่อน บอสเข้าไปเก็บให้หน่อย
มันจะดีนะ
เออ เร็ว เข้าไป
เฮ้ยมัน
เข้าไปเก็บให้หน่อย <laughs> เก็บที่
โอ๊ย
เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้ว
เฮ้ย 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 นั่นมันมืออะไรอะ พี่แจงเอ้ย
ฉันไม่รู้ว่ามาเข้ามาเก็บมาเข้ามาเก็บ
พี่
เราต้องเปิดสนามบาส
แป๊บนึง อย่าเพิ่งจับเด้อ
เข้าตรงนี้เลย ประตูกำลังเปิด
แล้ว แล้วกว่านี้
เปิดดี
จะตายแล้ว
เปิดเร็วไป
อ้า
เปิดเร็วๆ
อ้า อ้า
ตายเพราะประตูเนี่ย
ช่วยด้วยแล้วทำไมเกมมันน่ากลัวจัง
สมจริงว่ะสมจริงเกินไปหรือเปล่า
ประตูมันปิดแล้ว
แกฉันกลัวมาก ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังจะตาย
เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละคือทางออก เนี่ยเราออกทางประตูสนามบาส
วิ่งได้ปะ
วิ่ง วิ่ง ไปเร็วไปเร็วออกออก
ไปด้วย
แก
แต่
เหมือนทุกอย่างมันจะจบแล้วว่ะ
โหพี่แจง กว่าเราจะเอาชีวิตรอดออกมาจากตึกนั้นได้อะเราเกือบตายเลยนะเว้ย
ใช่ แต่ว่าเราก็ยังหาทางออกตรงนั้นไม่ได้อยู่ดีอะ บางทีอะเกมสยองอะเธออาจจะรู้สึกกลัวใช่ไหม แต่ว่าสำหรับเกม
อ่า
Blockman Go Adventures มันมีระบบเกมที่ค่อนข้างหลากหลาย มีมินิเกมต่างๆ มากมายให้เราได้เลือกเล่นกัน เดี๋ยวเราไปหาเกมที่แบบว่าดูสดใสมุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้เล่นกันดีกว่าปะแต่เกมนี้เอาตรงๆนะ
อืม
สนุกมาก ทำแบบออกมาได้ดีแบบดีมากๆ
สนุก ดีเลยแล้วก็น่ากลัวแบบสมจริงอ่ะ
ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนสนใจอยากมาเล่นเกมกับพวกเรานะคะสำหรับเกมนี้แนะนำมากๆเลยจริงๆนะคะ เปิดประสบการณ์ของเราได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะกับ Blockman Go Adventures นั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดเกมได้แล้ว เดี๋ยวจุ๊บแจงจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่า พี ซี หรือก็ตามแต่สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เยอะๆเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาติดตามข้อมูลข่าวสารของเกมในช่องทางต่างๆไว้ได้ด้วยนะคะ เพื่ออนาคตมีแบบใหม่หรือว่ามีอะไรให้เราเล่นได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แถมมีกิจกรรมหลากหลายและแจกของรางวัลเพียบๆกันไปเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเกมนี้เราสามารถสนุกไปกับเพื่อนๆได้ด้วยอย่างจุ๊บแจงเล่นแบบนี้บางทีแบบนี้เราก็กลัว
อ๋อฮะ
แล้วก็เอาเพื่อนมาเล่นด้วยเราจะได้หายกลัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเกมนี้เนี่ยไม่จำกัดกรอบความคิดสร้างสรรค์สามารถ
อืม
create หรือว่าเนรมิตอะไรก็ได้ตามที่ใจเพื่อนๆใฝ่ฝันไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาสนุกสนานกับมินิเกมที่มากมายของ Blockman Go Adventures กันเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจุ๊บแจงจะมาต่อ chapter สองให้จบรอบนี้ chapter หนึ่งกว่าจะออกมาจากตึกแรกได้แล้ว ไม่รู้ว่า chapter สองเนี่ย จะน่ากลัวขนาดไหน แต่ถ้าใครอยากรู้ตอนจบแล้วก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะคะ แล้วถ้าใครเล่นแล้ว แล้วรู้ว่าตอนจบเป็นยังไง แอบมากระซิบบอกจุ๊บแจงด้วยนะว่าตอนจบแบบเราเป็นยังไงบ้างจะน่ากลัวขนาดไหน ครั้งนี้เนี่ยพวกเราสามคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อเราลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าเป็น chapter สอง ของ Blockman Go Adventures เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการติดตามและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันเลยนะคะ ส่วนครั้งนี้พวกเราไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บ๊ายบา
ยโอ๊ย คราวหน้าฉันว่านะ
ย
เอาพี่ ๆ พฤษภามาให้หมดเลยดีกว่า
เออ โอเคได้ ถ้าเราอยู่กันแค่นี้แล้วเรากลัวเดี๋ยวเอามาทั้งแก๊งเลย บุกตึกเนี้ยดูดิผีจะทำอะไรเราได้
อืม โอ้โฮ